สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี ครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการรีวิวเหมือนเดิมแต่เป็นการรีวิวมาม่านะครับ ในช่องผมก็จะรีวิวมันทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวมาม่าก็คั่นระหว่างการ สอนการใช้แอปพลิเคชันละกันก็จะมีไม่ค่อยเยอะ หลักๆช่องผมก็จะเป็นมือถือซะส่วนใหญ่ แล้วอีกหลายๆช่องเดี๋ยวก็จะตามมานะครับ ในส่วนนี้เป็นตัวของมาม่าตัวนี้ครับ ไม่ใช่มาม่า ถ้ามาม่าเดี๋ยวจะไปอิงกับยี่ห้อมาม่า เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปละกันนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตัวนี้ชื่อโดมิหมี่ บะหมี่แห้งตัวจริงนะครับ ตัวนี้มันนำเข้านะครับ แต่มันจะมีภาษาไทยอยู่นะครับ มันจะมีบริษัทนำเข้าอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นบะหมี่แห้งนะครับ ในซองเนี่ยมันจะมีบะหมี่ตัวนี้นะครับ ผมลวกเส้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวของนี่ครับ ที่เราเติมเพิ่มเติมเติมแต่งตัวนี้จะเป็นไก่ไก่เผ็ด ไก่เผ็ดมะนาว แต่ผมไม่มีไม่มีไก่ ก็เลยใส่หมูแทนแล้วก็มีไข่ตามรูปนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของซอสมันเนี่ยจะมีอยู่สามซองนะครับ อยู่สามซองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ซองแรกเนี่ยมัน คือดูไม่ออกมันคืออะไรนะครับ เอากรรไกรตัด น่าจะเป็นไก่เหรอ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ลงไปสิ แม่งแข็งแน่เลย เพราะว่าผมก็ทำตามไทยแท้ ต้มมาม่า ต้มเส้นอย่างเดียวนอกนั้นก็ค่อยเติมนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นพวกผงนะครับ วัตถุดิบไอ้พวกเครื่องปรุงที่เป็นผงทั้งหลาย อันนี้ก็เครื่องปรุงที่เป็นน้ำนะครับ ตัวนี้เราก็ขยำให้มันเข้ากันก่อน แล้วเราค่อยทำการตัดนะครับเขาบอกว่าเผ็ด โดมิบะหมี่นะครับ ไอ้ผักเนี่ยแล้วแต่เราชอบเลยว่าเราจะใส่อะไร ผมก็ส่วนมากก็ใส่กะหล่ำนะครับ แล้วก็ เนี่ยโหแต่แม่งผักแม่งเยอะมันจะไม่เผ็ดอะดิ ไม่เป็นไร แต่ผมชอบกินผักนะครับ แล้วก็คลุกเคล้า กลิ่นก็คือกลิ่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไทยๆนะแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นของไทยแหละเพราะว่ามันมีไทย แต่มันส่งนอกอ่ะ ก็มันมีเขียนมีเขียนว่านำเข้าอ่ะแสดงว่ามันส่งนอกอย่างเดียวสิ อ่ะเดี๋ยวมาชิมให้ดู นะครับรสชาติจะเป็นยังไง สักครู่ นี่ครับก็จะมาชิมโดมิมันโดนิหมี่ นะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็เมื่อกี้ที่เราปรุงสำเร็จแล้ว นะครับ ถามว่ามันเผ็ดไหม มันมีความเผ็ดเข้าไปข้างในถ้าถ้าถ้าผมไม่ใส่ผักอ่ะ มันน่าจะเผ็ดกว่านี้ มันเผ็ดเข้าไปแบบ ยังไงอ่ะเผ็ดขึ้น ขึ้นเข้าไปในคอแต่ไม่ขึ้นจมูก เพราะว่ามันมีความจืดเพราะว่าผมใส่ผักไปด้วย ถ้า ถ้าถ้าทุกคนอยากจะลองก่อนก็คืออาจจะลองแบบไม่ใส่ผักก็คือใส่แต่เนื้อสัตว์ กับไข่นะครับผักอาจจะน้อยลงกว่าผมหน่อย นะครับมันมีความมีความเผ็ดอยู่ แต่มันไม่จัดแต่มันมันพุ่งเข้าไปในคอเลย นะครับ ก็ถือว่า ถ้าอยากลองลองรสชาติใหม่ๆก็ ลองเทสกันได้ อร่อยเส้นอ่ะ เหนียวดีนะครับเหนียวนุ่ม มันจะต่างกับเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราเคยกินทั่วไป นะครับเส้นมันจะใหญ่กว่า มีความ มีความแน่นของเส้นมากกว่า นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการรีวิวตัวของโด โดมิน โดมินหมี่นะครับตัวนี้นะครับถ้าออกตั้งแต่เริ่มคลิปออกเสียงผิดขออภัยด้วย โดมินหมี่นะครับลองหาซื้อกันได้นะครับไม่รู้เมียซื้อมาก็ลองมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับก็กดติดตามด้านล่างนะครับปุ่มสีแดง นะครับติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ดีนะครับบ๊ายบาย